ตอนนี้นะครับผมกับน้องๆเนี่ยกำลังเก็บขยะกันที่ป่าชายเลนที่ตำบลบางหญ้าแพรกจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าชายเลนที่สำคัญแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับซึ่งโครงการ CPF ปลูกปันป้องป่าชายเลนก็ได้เข้ามาช่วยสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้คนในชุมชนเนี่ยได้อนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้ไว้ด้วยครับแล้ววันนี้พวกเราก็ได้มาร่วมกิจกรรมเปลี่ยนก่อนไม่รอแล้วนะที่ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้จัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เห็นถึงความสำคัญในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังล่องเรืออยู่ที่แม่น้ำท่าจีนนะครับซึ่งถ้ามองไปด้านข้างเนี่ยเราก็จะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนนะครับซึ่งตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงธันวาคมนะครับเขาบอกว่าจะมีวาฬบรูด้าเข้ามาบริเวณรูปอ่าวตัวกอด้วยซึ่งพี่ๆชาวประมงในพื้นที่นะครับเขาบอกว่าบางทีก็ไหลเข้ามาถึงบริเวณนี้เลยนะฮะและพูดถึงวาฬนะครับผมก็เพิ่งดูหนังสั้นเรื่องเด็กหญิงและปลาวาฬนะครับที่ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้ทำนะครับเพื่อทำให้คนเข้าใจถึงปัญหาของสิ่งแวดล้อมแล้วก็กระตุ้นให้ทุกคนนะครับร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยการลงมือทำครับและกิจกรรมวันนี้นะครับน้องนีนะครับเด็กหญิงตัวน้อยที่อยู่ในหนังสั้นเรื่องนี้นะครับก็ได้มาร่วมกับเราด้วยนีนครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้ได้เห็นป่าชายเลนที่หนูไม่เคยเห็น
นี่คือครั้งแรกเลยเหรอที่เห็นป่าชายเลน
ครั้งแรกใช่
แล้วถ้าน้องนีนฝาก message ถึงคนทุกคนเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยน้องนีนอยากฝากอะไรถึงพวกเขาครับ
ใช้กระติกน้ำแทนแก้วพลาสติกค่ะ แล้วก็ใช้ถุงผ้ามากกว่าถุงพลาสติก
แยกขยะด้วย
ใช่
แล้วเจรู้สึกไงบ้างในฐานะที่เราโตที่นี่แล้วเราแบบได้มีส่วนร่วมในการช่วยดูแลชุมชนของเราเอง
รู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กก็คือได้เห็นการพัฒนาเยอะเลยค่ะ จากป่าต้นไม้เล็กๆค่ะ จนตอนนี้ก็คือเติบโตแล้วค่ะ
ก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นป่าเยอะขึ้น
ค่ะ เคยมีช่วงหนึ่งอะค่ะที่แบบว่าสัตว์จะ
ตาย
ตายกันเยอะมากค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าขยะพัดเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ปัจจุบันคือดีขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะเรามีการลงจิตอาสาช่วยกันตลอดค่ะ
อยากให้เห็นความจำเป็นที่จะต้องเริ่มทำแล้ว
อืม
เอาง่ายๆเลยไม่ต้องใช้คำพูดสวยหรูเหมือนว่าเห็นแก่ส่วนรวมครับเห็นแก่ตัวเลยเห็นแก่ตัวเลยว่าเราจะให้ลูกหลานเราเนี่ยวิ่งในป่าที่มันเต็มไปด้วยขยะหรือในป่าที่มันอุดมสมบูรณ์
อืม อืม อืม
เห็นเลยว่าเราจะให้ลูกหลานเราในคนเนี่ยวิ่งในอากาศที่มันแบบเต็มไปด้วยมลพิษหรือว่าบริสุทธิ์มากๆอยู่ที่พวกเราวันนี้แหละเห็นแก่ตัวกันเยอะๆเอารับผิดชอบจิ๊กซอว์ของตัวเองกันให้ได้แล้วเดี๋ยวภาพกว้างมันก็จะสวยเองครับ
ครับ เฉียบครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังลุ้นผลการแข่งขันการเก็บขยะอยู่นะครับวันนี้ไม่ว่าทีมไหนจะชนะก็ไม่สำคัญเท่าการที่ทุกคนมาร่วมกันเป็นส่วนเล็กๆในการดูแลสิ่งแวดล้อมครับทุกคนก็เช่นกันนะครับช่วยกันสร้างพลังเล็กๆในการดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ครับ
สนับสนุนรายการโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ มุ่งมั่นเพื่อทุกชีวิตยั่งยืน